สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะย้อนกลับมารีวิวนะ หุ่น SSR ตัวสร้างนะครับ จากภาค Mobile Suit Gundam Iron Blood Orphans นะครับ ก็จะเป็นตัวสาย sup นะครับ แปะ debuff 2ตัวนะ ก็คือ Gundam Kimaris Vidar แล้วก็ Gundam Gusion Rebake Full City นั่นเองนะครับ ก็นะ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะทำรีวิวตัวนี้ตั้งนานแล้ว แล้วก็มัวแต่ไปเล่น Eternal Road นะ เงื่อนไขต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ Master League ก็เลยลืมไปเลย วันนี้นึกขึ้นได้นะ เดี๋ยวย้อนกลับมารีวิวกันนะครับ อ่ะ ตัวแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือ Gundam Kimaris Vidar นะครับ ตัวนี้นะ ผมถือว่าเป็นตัวฟรีที่เยี่ยมเลยนะ ควรจะต้องมีทุกคนนะครับ เพราะว่ามันเล่นได้ทั้งในยานของ One Shot Killer นะครับ ยาน S Unit แล้วก็ยาน Rival นะครับ โห คือเล่นได้หลากหลายนะ เล่น Alternative Series ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็คือส่วนใหญ่ก็เล่นได้หมดอยู่แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญคือเล่นได้ทั้ง One Shot แล้วก็ S Unit นะครับ แถมเป็นตัวแปะ debuff ตัวฟรีที่ใช้ได้เลยนะ อาวุธ 3-5 ช่องนะครับ ก็คือยิงได้ 5 ช่อง Die Slave Special KEP Round นะครับ ตรงนี้แปะนะครับ แปะ debuff ทำให้ลดพลังป้องกันของศัตรูลง 30% 1 turn นะครับ Power อยู่ที่ 4,920 Power นี่ก็ธรรมดาธรรมดานะ แต่ว่า Accuracy นะครับเต็มร้อยนะครับ ก็ถือว่ายิงโดนค่อนข้างจะโดนบ่อย <laughs> ไม่ค่อยวืดนะครับ อาจจะมีวืดมาก <laughs> นะ ก็แล้วก็อีกอาวุธหนึ่งนะครับ อารยาชิกิไทอีนะครับ ก็จะเป็นทำให้โดน Special Weapon ขึ้น 20% อันนี้จะเป็นอาวุธ 1-4 ช่องนะ ความแรงนี่แรงกว่า ไดสเลฟนะครับ อันนี้ 5,640 Accuracy ก็เต็มร้อยนะครับ แถมมี Critical Rate ขึ้นมาอีก 20% นะ <laughs> นะ ก็มี Critical Rate ขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันแจ๋วเลยนะ แต่ไม่ต้องเป็นต้องปลดร้อยนะ เพราะว่าสาย sup นะครับ มันไม่ได้ช่วยเพิ่ม damage ขึ้นมามากนะครับ เน้นเรื่องการแปะ debuff ซะมากกว่านะครับ ตัวนี้จริงๆถ้าเกิดสมมุตินะ สมมุติมันบินได้นะ โอ้โห สุดเลย แต่ว่าอันนี้คือมันบินไม่ได้นะครับ มันก็จะลงได้แค่ในอวกาศกับบนพื้นโลกนะครับ แต่ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ เก่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีนักบิน UR สามารถใช้นักบิน SSR นะครับ อย่างไอ้นี่ได้ เดียร่า นาดิร่านะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ใช้ตอนเล่น Eternal Road Expert 15 นะครับ ก็คือทั้งหุ่นแล้วก็คนขับนะ เนี่ย เมื่อขับของซีรีส์ Iron Blood Orphans นะครับ ก็คือรวมคิมาริวีด้ามันก็จะซับ2ครั้ง แล้วก็จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือเจ้าอีออกคูแจนนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้สุ่มมานะ ตัว SSR นะครับ ก็เอามาขับได้เช่นกันนะครับ เผลอๆจะดีกว่าด้วย จริงๆผมว่าอีออกคูแจนดีกว่าเดียร่านาดีล่านะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าหุ่นกันดั้ม Gusion Rebake Full City นะครับสำหรับไอ้ Full City เนี่ย มันเป็นตัวที่ สร้างมาเพื่อเล่น Eternal Drone Expert เฉยๆนะ แล้วก็สะสมแค่นั้นเองนะครับ คือถ้าเทียบความเก่งแล้ว ในส่วนของคิมาริวีด้าเก่งกว่าเยอะนะครับอย่างแรกเลย อาวุธแปะ debuff นะครับ ลด def เหมือนกัน แต่ว่ามันลดแค่ 25 เองนะ แล้วก็อาวุธ 4 ช่องนะครับ ความแรง 4,200 accuracy 100 นะครับลองมาเทียบกันดู เห็นไหม อันนี้ 4,920 ยิง 3-5 ช่อง ลด def 30 นะครับ ดีกว่าเยอะนะคิมาริวีด้าดีกว่าเยอะนะครับ ตัวนี้จะเล่นในยาน one shot เช่นกัน แต่ว่าเนื่องจากการแปะ debuff นะครับ ไอตัวคิมาริวีด้ามาดีกว่านะครับ ก็ ถ้าเทียบกันใน one shot นะ อันนู้นดีกว่าคิมาริวีด้าดีกว่า แต่ว่าถ้ามาลง Specialized Unit หรือว่า tag อื่นมันก็อาจจะพอได้นะครับ ส่วนอีกอาวุธหนึ่งนะ ก็คือ scissor นะครับกรรไกร นะครับกรรไกร ตรงนี้ก็ทำให้โดนกายภาพแรงขึ้น 25% นะครับ แต่ว่าอาวุธคือ 2 ช่องเท่านั้นนะ ความแรง 5,280 นะครับ Critical Rate 5% เทียบกับอีกอาวุธหนึ่งของ อันนี้เห็นไหมอันนี้ 5,640 4 ช่องนะ ส่วนอันนี้ 5,280 นะครับ แต่รู้สึกว่า ไออารยาชิกินี่มันจะมี เงื่อนไขอยู่นะ ก็คือต้องมีค่ากำลังใจ max หรือว่าดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสูสีแล้วกันอีกอาวุธหนึ่ง แต่ว่าเรื่องการ แปะ debuff นะครับลด def เนี่ยทางนี้ดีกว่าอยู่แล้วสำหรับ คิมาริวีด้านะครับ ถ้าเราลองดู ในมุมของ คิมาริวีด้า นะครับ ก็คือ One Shot Killer ถ้าพูดถึงหุ่นฟรีดูแบบนี้จะดูยาก เดี๋ยวก่อนนะ เราไปดูแบบนี้ดีกว่า ฟิลเตอร์เอาดีกว่า ของ One Shot Killer นะครับ อันนี้ก็คือพวกหุ่น จาก One Shot Killer นะ เนี่ยถ้าเทียบดูแล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวแปะ debuff ลด def ที่ดี ดีแทบจะสุดเลยนะ น่าจะสุดเลยของตัวฟรีนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย บางคนไม่มีแอเรียลนะครับ อย่างแอเรียลเนี่ยมันเป็นตัวแปะลด def 35% นะครับ อันนี้คือตัว UR แปะ 35 แต่เมื่อกี้ตัวฟรีแปะ 30 นะครับ เห็นป่ะว่า ถ้าเกิดใครไม่มีแอเรียลเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนั้นได้ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนเล่นทีมหุ่นฟรีบางทีผมก็ใช้คิวเบเล่นะ ซึ่งมันแปะแค่ 20 เปอร์เอง นะครับ นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันแปะคู่กับตัวนี้นะ special 30 นะครับ ก็จะเป็น special 30 กับอันนี้ 20 เปอร์นะครับ แต่จริงผมมองว่าไอ้เจ้าเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ติดเรื่องปัญหาไอ้นี่นะ ไอ้ตัวแปะ special 20 เปอร์ที่มันต้องมีกำลังใจ max นิดนึงนะครับ แปะ 30 เนี่ย ผมว่าดีกว่า นะ <laughs> อันนี้ก็ต้อง ดูจากหลาย ๆ อย่างนะ จังหวะการเล่นในแต่ละด่านนะครับ อ่ะสำหรับไอ้ Gusion Rebake นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นแปะทำให้โดนกายภาพนะครับ เพียงแต่ว่าหุ่นของสาย one shot กายภาพเนี่ย คือถ้าเกิดใครสุ่มมิกามา แล้วก็ มิกาตัว UR นะ นักบินนะครับ แล้วก็ทำตัวนี้ไปเล่นเนี่ย มันก็อาจจะโอเคกว่านะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นทางนั้นนะ โอเค อันนี้ก็มา พูดถึงเจ้า Kimaris Vidar นะครับ ในมุมของ ที่เป็น one shot ทีนี้มาดูในส่วนของถ้าเป็น S Unit นะครับ หา S Unit ก่อน S Unit อยู่ไหน ตาลาย อ่ะ เจอแล้ว อ่ะ อันนี้ก็คือ S Unit นะครับ ถ้า S Unit เนี่ย มันก็จะมีไอ้เรดกันดั้มนะครับ ตัวเดิมใช่ป่ะ ที่ใช้กันอยู่ประจำที่เป็นรถเด็บนะครับ 30%เท่ากัน แต่ว่าเดิน 4 ช่องนะ แต่ข้อดีของเรดกันดั้มก็คือบินได้นะครับ แล้วก็มันมีนักบินฟรีอยู่ นะครับ ถือว่า สูสีสูสี สูสีสองตัวนี้นะ แต่ยังไงผมก็ชอบไอ้นี่มากกว่า Kimaris Vidar นะครับ อ่ะโอเค เพราะว่า ในส่วนของไอ้อ่ะย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่ง ไอ้ในส่วนของ Kimaris Vidar อย่างที่บอกนะครับ คือถ้า เราสามารถเก็บศัตรูได้สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย คือถ้าเราวางแผนให้ทีมแบบบางที map ขึ้นไปก่อนใช่ไหมแล้วตัวนี้ยิงเก็บทีนึงเพื่อให้กำลังใจมันขึ้นนะครับ มันก็จะใช้ปืนอาวุธอันนี้ได้ นะทำให้โดน special นะครับ แต่ส่วน ในมุมของไอตัวเรกันดั้มนะครับ มันจะเป็นไอ้นี่ ทำให้โดนกายภาพ 20 เปอร์นะครับ แถมใช้ยากด้วย 2 ช่อง อันนั้นมันเป็น 4 ช่องไง นะครับ พูดถึงตอนที่ผมใช้งานเล่นจริงๆอ่ะ ตัวนี้ผมใช้ถนัดกว่า อันนี้แล้วแต่คนนะ อ่ะ ก็ ด่านที่ใช้นะครับ อย่างแรกเลยคือไอตัว Gusion Rebake อย่างไอเจ้ากันดั้ม Gusion Rebake Full City นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ใน Eternal Road Expert 14 นะครับ อันนี้เป็น เงื่อนไขในกระดันด้วยนะครับ แล้วก็ส่วน Kimaris Vidar นะครับ ผมใช้ใน Expert 15 นะครับ แล้วก็คิดว่า ถ้าเกิดอีกหน่อยมีด่านแบบอีเวนท์ที่ต้องใช้ tag one shot หรืออะไรแบบเนี้ยหรือว่า S Unit นะ ผมก็คิดว่าจะใช้ตัวนี้นะ Kimaris Vidar นะครับ พร้อมกับนาดิร่า นะครับ อ่ะโอเค ก็คลิปนี้นะครับมาพูดคุยรีวิวหุ่น SSR ตัว สาย sup นะครับ แปะ debuff นะ จาก หุ่นสร้าง Mobile Suit Gundam Atomic Orphan ไว้เท่านี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ ถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ